เออ
มากันเร็วเดี๋ยว
ยังไม่เสร็จ
บ้านแล้วนะคะ
พ่อลูกเจอกันมาดูวินาทีพ่อลูกเจอกันครับ
จำวัดแล้วนะคะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ
วินาทีพ่อลูกเจอกัน
เป็นไง
มาเลยทุกคน
เฮ้ยกอดพ่อเด็กกอดพ่อเด็กกอดพ่อเด็ก
มาข้างบนเลยค่ะขึ้นมาในห้อง
อ้าวพ่อไปไหนมาเมื่อวาน
พ่อไปไหนมา
พิธีเลยนะคะห้องที่เราสวดมนต์กัน
เฮ้ยกอดพ่อเร็ว
ชิงเดินไปไหนมาเนี่ย
ตลอดนะคะเข้ามาเลยเนาะ
ไม่รู้
ยิ้มยิ้มไปไหนมาเนี่ย ยิ้มยิ้มไปไหนมา
อาบน้ำมา
อาบน้ำมาเนี่ยเขาเขากินกันให้ติไอ้ไอ้ปากมันกันไปหมดเลย ไปไหน
หนูจะเอาอะไรน้องไม่เอาอะไรบอกบอกแม่ดิ
กินก่อน
เอาอารมณ์น้ำเขียวนะ
อืม เรื่องอื่นค่อยว่าทีหลัง กินเตี๋ยวเปล่ากินเตี๋ยวเปล่า
ดูวินาทีพ่อลูกเจอกันก่อนทำไงต่อ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
น้ำก่อนหิวน้ำหิวน้ำ
อืม
ใจหิวน้ำ
ใช่หาพ่อนี่ไงพ่ออุตส่าห์มาเก็บกระเป๋าหรือยังอ่ะ
เจ๊ทำไมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
แต่ใบพอพูดเพราะๆเก็บทำไมครับ
เดี๋ยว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 พ่อจะออกพ่อจะไปบ้านแป๊บนึงไปบ้านสองวันเดี๋ยวพ่อก็กลับมา
อืม
ถ้าหนูจะไปกับพ่อหนูหรือเปล่า
อ๋อไปวันจันทร์วันอังคารแล้วล่ะ
เขาไม่รู้พี่ตั้มจะกลับใช่ไหม
ครับไม่รู้ครับ
พ่อเขารู้ไหมพี่ตั้มจะกลับไปกลับ
ไม่รู้
รู้
อ้าวรู้ตอนไหน
รู้ว่าจะไปพรุ่งนี้ไหมอ่ะ
เหรอ
วันจันทร์กับวันอังคารสองวัน
ใครบอก
น้องกระแตมาด้วย
อืม
แล้วเรากินข้าวกี่จานวันเนี้ย พ่อมาอยู่กินจานเดียว
โธ่กินไปสองจาน
เห็นกินไก่ไก่น้ำไก่เกลืออะไรแค่จานเดียวใช่เหรอ
ไก่เกลืออีก
แล้วก็ เผาปลาหมึกไข่ดาว
เหรอ
อืม
แล้วนี่ทำไงนะคืนนี้คืนนี้พ่ออยู่เปล่า
หิวแล้วจะไปกินก๋วยเตี๋ยวชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เหรอ
ครับ
เออไปกินข้าวแล้ว
ไม่กำลังจะไปกินกันครับ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูอร่อยดีนะ
ครับ
ตั้มกลับแล้ววันเนี้ย
เอ่อเดี๋ยวดูก่อนวันนี้หรือเช้าไม่รู้
เช้านั่นแหละอยู่เป็นกำลังใจ
เออครับ ไม่ กลับเช้าก็ได้
สาร้องเนาะ เก่งนะ
โอ้ย สวัสดีพี่เขายังลูก
สวัสดีแล้วสวัสดีพี่กุ้งพี่กุ้ง
สวัสดีแล้ว อ่าสวัสดีพี่กุ้งด้วย
ตั้มเดี๋ยววันหลังเราค่อยให้เขา มากระทันหัน
อืม อืมไม่เป็นไร
ชอบกินปลาช่อนกับน้ำพริก
<laughs>
นี่แม่พี่เต้นใช่ไหม
ใช่นี่ไงล่ะตัวเองจำเขาไม่ได้หรอ
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
สวยเหมือนเดิมเลย
จำได้ป่ะ
เออสวยไหมล่ะ
<laughs>
อยู่บีพีนะ
อืม
ฮะ
มันโป่งนะ
อยู่บ้านโป่งอยู่
เออนั่นแหละ
ปวดตับปวดตับ
บ้านโป่ง
แล้วเนี่ยเป็นรัดอะไรเนี่ยเลือดไม่เดิน
อ้าวไม่เห็นนะเนี่ยดูดิ
เออ
ปวดตับปวดตับ
เออเลือดไม่เดิน
<laughs> ปวดตับ
เช้าเช้าฟังนะตามท้องเรื่อง
ฮะ
ขอโทษนะ
อืม
ตอนขับรถไม่ได้ดูกลับไปดูนะ
เราไม่รู้
กลับไปดู
อ่ะไปไปไป ไป ไปรองเท้าหาย แล้วกลับกี่โมงครับ
เดี๋ยวก็ไปเลาะ
อืมครับ
ตอนที่คุณไลฟ์สดเราดูอยู่ในรถ
อ๋อ
เห็นกำลังอะไรอยู่ตรงไหนนะ
เออไม่ได้นัดกันมาแล้วไงชวนกันมากันทันหันออกมาจากนู่นพร้อมตัวเองนั่นแหละ
อืม เหรอ เหรอ
ไล่ๆกันแล้วพี่หลงทางพี่ขับรถเตลิดไปนู่น
เออ อ๋อ
พี่ก็ย้อนมาพอย้อนมาหนูก็ขับรถฟึบไปเลย
เหรอ อืม
ถ้ามีงานอะไรต่อไม่มีอะไรแล้วมั้งเนี่ย อันนี้บังคับ
เดี๋ยวเขามีประกวดร้องเพลงตอนเย็นครับ
เราไปตั้มมา
เฮ้ยไอเอ๋ดกใหญ่เลย เอ๋โดบใหญ่เลย
เอ่อพี่วันนี้ไม่ได้กินข้าวกินได้กินก๋วยเตี๋ยวเลยนะ
ไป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 
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินเดินผ่านนะพี่ให้พี่ก็ได้ไปก่อนลูก อืม หิวอีกแล้วไป เอาเอาเย็นตาโฟหรือเอาอะไร เอาเอาเย็นตาโฟหรือร้อนตาโฟ เดี๋ยวพี่ตั้มไปเอาน้ำก่อนนะ
ครับ
มีน้ำปลากระจาง ผักบุ้งมางามหมดเลย บักอานไปเทงานไทยบุ บักแอดอัน มันรอรอ ถ้าวันก็ได้ลูกก็ผู้ใดบุ คุณหน่อย เอียนขี้ขวานก็มาขายกุ้งมาในใด บักแม่นตายแล้วแม่นติดสายดินยิงตายแล้ว มันมาหาเรื่องเรียนผมตัว เอาเลยได้แต่เพื่อนมันไป ออกพรรษาพอดี เอาโอเค
เวลาจามเอามือปิดไว้แล้วหันไปทางอื่นลูก ดึงดังปังซี่ เฮ้ยผมอยากกินนะจะหมดยังไงเย็นตาโฟอ่ะ
ยัง
คิวยาวผมจะผมจะได้กินมากคิวยาวแล้วอ่ะ
แต่ว่าคิวยาวแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้พี่ต้องต่อเมื่อกี้
เออพลาดแล้ว
พลาด
เดี๋ยวเอาน้ำมาทำเนื้อผมนะ
แม่ค้าคนสวยอย่าลืมเก็บให้ผมถ้วยสุดท้ายนะจ๊ะ
เดี๋ยว งานนี้ผมเนี่ย เอ๊ะมา
ไม่นั่งพี่เดี๋ยวผมขอปรุงแป๊บนึง
นั่งนั่งไปพี่นาฏ
ขอปรุงแป๊บนึง
เออมันยกหัวบ่ไปจะน้ำ โอ้นี่เจ๊ เย้เสียงเล็กนะ
อืม เส้นเล็กเส้นเล็กเมื่อกี้ เย็นตาโฟผ่านไป สักดากี่ชามแล้วสักดา
อะไรนะครับ
กี่ชามแล้ว
มันกว่าอันเนี้ย
อ่าน
ถามมั้งครับ
มาให้กุ้งยัง
พี่นาฏเดี๋ยวไปเคลียร์เตียงออกนะพี่นาฏนะ มีมีเอ่อเขาซื้อเตียงมาให้พี่นาฏหลังนึงนะ
ครับผม โอเค อันหนึ่งอันหนึ่งผมผมเอาเอาไปให้ข้างใน ใกล้หนึ่งทีนี้
ไม่เอาไม่ไปดูเขากินก่อนบาย
ยังยัง
ดูหน่อย
ขอชมนี่ผ้าอะไรพี่ตั้มดูให้ อ๋อผ้าแท้ผ้าแท้บาย
ดีป่ะ
ดีดีดี บาย บายดูหลวงพ่อ
น้ำตาที่นี่
อ๋อน้ำปลาโอ้โห
เติมผมอ่ะ
โทษนะคะ
เครื่องปรุงตรงนู้นเลยครับ
เอาอีกไหน เดี๋ยวก็จะเพิ่ม เห็นเลย โอ้ตายเองตัวเนี่ย
บายพอแล้วน้ำส้มน้ำช้อนนี่นะเปรี้ยวแล้วบาย
อายุยักปีแล้ว
ไม่บอกให้หยุดก็ไม่หยุดเหมือนกันเนาะ
แล้วพี่ตั้มมากินอะไร
พี่ตั้มไม่กินละพี่ตั้มรออยู่ พี่ตั้มรอเย็นตาโฟนี่ไง